สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็นค่าย Yamaha นะครับ มีนามว่า YZF-R15 สีเหลืองปี 2018 นะครับ คันนี้เพิ่งขายไปได้ประมาณสัก 3 เดือนนี่แหละ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ขับเลย <laughs> ไปแค่ 2 ทริปนะครับ ยังไม่ถึง 300 กิโลเลยนะ ขายคืนนะครับ ขายคืนนะน้องบอกว่าไม่ได้ขับเลยครับพี่จอดไว้ในบ้านไว้ในห้องนอนเลยนะครับ โอ้โห ยางที่เปลี่ยนไปใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนให้น้องไปใหม่ๆ ดู โอ้โห <laughs> ขีดยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ขีดจากโรงงานยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ดอกยางครบ หนวดยางครบนะครับ มาเดี๋ยวพามาชมคันรอบคันรถชัดๆนะครับ พร้อมของแต่งนะครับ ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับ อุดกระจกนะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ เดี๋ยวจะมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เป็นตัวประกบเข้านะครับ ไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับ มาใส่เพิ่มนะครับผ้าเบรกใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ผ้าเบรกใหม่ๆนะครับ หม้อน้ำสวยๆนะครับ นี่ ยางใหม่ๆนี่ดูเพื่อนๆ <laughs> เขาจะขายคืนให้นะครับ ผมรับซื้ออยู่แล้วนะครับ โอ้โห ยิ่งซื้อไปไม่ได้ขับเลยนะครับ รับซื้อคืนนะครับ สีเหลืองนะครับ สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมติจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินสีดำนะครับ สีเหลืองนี่ก็สวยนะครับ ดูนะ ดูชัดๆนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ มีล้มแปะนะครับ นี่ ถ้าไม่มีไอตัวนี้นะ กันล้มนะ พวกนี้นะ โดนเป็นแถบเลยนะครับ เป็นจุดๆเลยนะ เป็นจุดลูกหินนะครับโดนกันล้ม นี่ โดนปลายมือเบรกนะครับแค่นั้นเลย ชุดสีปกติเลยนะครับ ชุดสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ท้าให้พิสูจน์ครับ สามารถแกะให้ดูข้างในนะครับ เหมือนกันครับตัวนี้ไม่ได้เกิดจากการล้มนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ เกิดจากการใช้งานนะครับ ก็คือขากางเกงถูนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นมุม ไอ้พวกเหลี่ยม พวกมุม พวกคมอย่างเงี้ย คมสันแบบเนี้ย สีมันจะบางกว่าทั่วไปนะครับ สีมันจะบางกว่าพื้นที่ที่สามารถเกาะได้เยอะกว่านะครับ พื้นที่ราบนะครับ พื้นที่เรียบ พักเท้าสะอาดสะอาดนะครับ ท่อโยชิมุระนะครับ ท่อเดิมมีให้ ท้ายเดิมมีให้ กระจกเดิมมีให้นะครับ บอกแล้วว่าผ้าเบรกก็เปลี่ยนใหม่ ยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่ก็ใหม่นะครับ นี่ โซ่ก็ใหม่ โอ้โห ซื้อไปขับนะครับ ซื้อไปขับนะครับ เขาก็ซื้อไปขับแหละ แต่เขาไม่มีเวลาขับนะครับ แล้วก็เอาไปซื้อรถยนต์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับ ดาวเนี่ยน่าจะดาวประมาณหมื่นปลายๆนะครับ หมื่นปลายๆมันจัดยอดได้ 27,000 อ่ะ ก็เอา 27,000 ลด 45,000 ก็นอกนั้นเป็นเงินดาวนะครับ ซื้อเงินสดพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อลูกค้าพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านมีส่วนลดให้ในการซื้อนำรถไปโอนเองที่จังหวัดของตัวเองนะครับ มาเดี๋ยวพามาชมเลขไมล์นะครับ เซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ กรองอากาศ กรองอากาศ น้ำมันเบรก กรองน้ำมันเบรก เอ้ย กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ เซอร์วิสให้ครบแล้วนะ วิ่งไปแค่ 21,000 นะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ให้น้องวอร์มแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับ เป็น LED นะครับ สวยไหม นี่ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่คือเสียงของ R15 ปกติเสียงมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปลายท่อนะครับ ถ้าเร่งอ่ะจะลั่น แต่ถ้าไม่เร่งขับทั่วไปไม่ลั่นแน่นอนนะครับ โอ้โห ดูท่อดิยาวกว่าศอกผมอีกนะครับ นี่นะครับ เบิ้ลไม่ได้นะเพื่อนๆ เบิ้ลไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตอนนี้ลูกกำลังได้แค่ 13 วันเองนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีคลิปอัพลงช่อง YouTube เท่าไหร่นะ เพราะว่าต้อง ผัดกัน ดูแลลูกกับเมียนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นแม่ยายกับพ่อตามาช่วยเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้น้องเพิ่ง 13 วันนะครับ ก็จะ รถก็จะทยอยลงขายเรื่อยๆนะมีนะครับ จะมีขายอีกคันนึงยังไม่เสร็จนะครับ คันนี้ก็เสร็จละมันมาถึงมันก็ล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สต็อปเปอร์คอซ้ายขวาปกติศูนย์ตรงครบหมดทุกอย่างตำหนิแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกาลเวลานะครับ 45,000 บาทนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ